สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูเจ้าเล็กพริกขี้หนู หรือว่าเจ้า Komatsu PC เจ็ดสิบขีดแปดตัวท็อป ตัวนี้อายุอานามได้สี่สิบห้าเดือนแล้วครับ เปิดบ่อประมาณสามงาน เปิดบ่อใหม่ครับนี่ จะลงสองชั้นพี่น้อง ชั้นแรกเอาประมาณสองเมตร ดูว่าจะเจอ โอ้หน้าดินสวยครับ ขับโดยอาจารย์กบ สายจวด สายแข็ง เก้าพันสามร้อยชั่วโมงแล้วครับ สายแตกไปสามเส้นแล้ว เอาไปใส่หัวหน้า เอาไปแถวไหน ลงไหนลงไหน เดี๋ยวไปลงกรุงเทพหน่อย กรุงเทพ <laughs> อ้าวรอเล่นขำๆพี่น้อง อ่า ตัวนี้วางร้อยหกห้าครับ โอ้ ชัดซีแอนนิดนึงเลยเวลาว่าใส่เยอะครับ แคนเตอร์ เอฟหน้าหลัง อ่ะมาดูเจ้าเล็กพริกขี้หนู อุ้มให้ดูครับโอ้ดินหน้าดินสวยมาก ตัวนี้ขุดบ่อเพื่อจะเก็บ น้ำนะครับแล้วก็ทำเกษตรพอเพียง นี่ครับ โอ้ ค่อนข้างจะแดดจัดพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเนาะ ดูเจ้าเล็กพริกขี้หนู เหลืออีกสามเดือนพี่น้องจะเป็นไทย เดือนละ สี่หมื่นสองพันหกร้อย มีนาวันนี้วันที่เก้า วันที่ยี่สิบห้าส่งก็เหลืออีกสองเดือน <laughs> ก็ยังมีงานบุกเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เอวก็ยังนี่ยังมีไหลนะครับ ยังตั้งเบรกอ่าตั้ง safety ไม่ได้ ถ้าช่าง Komatsu ผ่านมาแถวนี้ก็มาตั้งให้หน่อย นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ช่างเก่าๆนั้นอาจจะไม่เก่ง นะถ้าผ่านมาก็มาจัดให้ชาติเจริญทรัพย์หน่อย ถือว่าเป็นบุญนะ <laughs> โอ้ชุดแพรก็เปื้อนหมดครับ เอา ดำซิ่งโนนดินแดง เสียนายครับสมอเงิน ร้อยเก้าห้า รถวิ่งแปดคันครับวันนี้ ก็ เอ้า แม่มีลูกรัง จะมีดินแข็งแล้วก็มีดินอ่อนผสมประสานกัน เอาโอ้โหเจอลูกรังก็อร่อยดิ จะได้เป็นทางลงไป จะได้ไม่หนืดครับจะได้ไม่ติด จะได้ไม่จม รถดำยอดฮิตก็จะใช้ยาง แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก แถวบุรีรัมย์หรือว่าแถวภาคอีสาน โอ้ค่อนข้างจะเปื้อนนั่นเนี่ย มีน้ำนี่อาบน้ำให้หน่อยเจ้าเล็กพริกขี้หนู เอา ใส่หลายแท้อาจารย์กบ ร้อยเก้าห้าครับ เอช โอ เจ็ด ดี น่าจะได้คนละสิบเที่ยวแล้วมั้งนี่ มัวแต่เอาอ่าเจ้า เอวครับเอาเอวเอาเอวไปทำ เมื่อวานไปทำเอ ทำเอให้มือซ้ายขับโอ้ โดนเอไป โอ้โดนเอไปแปดพันนะพี่น้องซื้อคอมซื้อคอมใหม่ คอมใหม่แล้วก็แผงคอยเย็น คอยเย็นคอมใหม่ ล้างระบบใหม่ นะครับ ก็ เย็นเจี๊ยบเดี๋ยวจะนั่งไปกับมือซ้ายหน่อยว่าเขา แอร์เย็นไหม ท่านใดที่ต้องการทำแอร์รถขุดหรือว่า แอร์รถแมคโครไม่เย็นหรือว่ารถดำไม่เย็นหรือว่ารถกระบะก็ นรินทร์แอร์ครับนรินทร์เซอร์วิส ไปบุกถึงบ่อเลย แถวบุรีรัมย์ครับแถว บุรีรัมย์ก็ไปได้ ทางบ้านกรวดหรือว่าสุรินทร์พนมดงรักนะครับประโคนชัย หลานทราย นะครับ จัดการให้ โอ้ ของแท้ต้นนี้พี่น้องเอ้ย ตรงนี้ลงได้ ร้อยเก้าห้าเหมือนกันครับ เจ้า หน้ากากดำ โอ้จานกบขูดหนักเลย เออแปลกบ่อนี้จะเป็นดินสมองแล้วก็ดินแข็งเป็นบางช่วง ดินเลนด้วย ก็ไปเรื่อยๆครับวันละ แปดสิบ เก้าสิบ เที่ยว พอได้ซื้อปลาทูนะ พอได้ซื้อโออิชิดื่มหน่อย ห้าฟัน ก็ถ้าล้างเดี๋ยวดูไฮดรอลิกก่อน หมดไหม ช่วงล่างก็ยังโอเคครับ วันก่อนเปลี่ยนแคเรียไปสองตัว ปีหน้าก็ ที่สิ้นเดือนนี้มีนาเมษาพฤษภาเด้มีนาเมษาพฤษภา พฤษภาหมดงวดละยี่สิบห้าอ่าเอาร้อยเก้าห้าครับ วันนี้เอามาจากชอเจริญทรัพย์ เบ็ดเสร็จก็ประมาณทั้งค่าโอนค่านู่นค่านี่ก็เจ็ดสิบต้นๆครับ บูมอาร์ม ทรงก็เล็กๆ เจ็ดตันครึ่งครับ น้ำหนักปฏิบัติการใช้เครื่องยนต์ อ่า เอส เอ เอ ซี ดี เก้าห้า อ่า แอล อี ขีดห้า ไม่มีเทอร์โบครับ ใบแท็กสี่สิบห้าเซน roller ห้าตัว carrier หนึ่งตัว นี่ครับ ไม่ทำเอมาใหม่พี่น้องสำหรับเอวแล้วก็วาง หก บี จี หนึ่งฝาดำ เกียร์ล็อก ห้าเกียร์ F หน้าหลังเบ็ดเสร็จแล้วโดนทั้งเครื่องทั้งแอร์เนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่น ครับ โอ้หกหมื่นไม่อยู่ดิ เจ็ดหมื่นพุ่นแล้วอ่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเขาสั่นนะ ต้องตั้งเครื่องให้แรงๆกว่านี้หน่อย วันนี้เพิ่งได้ห้าหกห้าหกเที่ยวครับ <laughs> มัวแต่ไป ไปดูสายไอ้กรองครับ กรองมันรั่วพี่น้อง สายกรองมันรั่ว หาซื้อไม่ได้ เลยเอาสกอตเทปพันก่อน ร้อยเจ็ดห้าฝาดำ ถือว่าเครื่องนั้น เล็กกว่าเพื่อนครับในบ่อ โอ้มีมีคันคันอีกคันนี่ร้อยหกห้าร้อยหกห้าสองคัน แล้วก็ร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดห้าร้อยเก้าห้านะครับแล้วก็สองหนึ่งศูนย์ ให้มือซ้ายเขาขับ จัดให้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวสักพักผมจะนั่งไปด้วยครับว่า เป็นยังไง มันต้องตั้งเครื่องอีกไหม ไปแล้วครับ ก็ก็แรงดีเหมือนกัน เบ็ดเสร็จแล้วคันนี้นี่ ตกไปสองแสน สองแสนเจ็ดแล้วครับตอนนี้ ร้อยเก้าห้าครับ นี่ก็เอาจนอยู่หมัด เหลือแค่ชุด เอ เดี๋ยวผมจะ บอกให้ไปซื้อ เอ ท่านใดที่ต้องการคอมนะครับ อ่าคอมเพรสเซอร์ห้าศูนย์แปด งานจีนก็อยู่ประมาณ สองพัน นะพี่น้อง คอมใหม่นะ สองพัน นะครับ ถ้าเป็นวินของเกา ของไต้หวันก็อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ คอมเพรสเซอร์ ถ้าชุดติดตั้ง ถ้าท่านใดต้องการติดตั้ง เอ อ่าครบเซตเลยก็ ทั้งน้ำยาทั้งระบบแผงพัดลม คอมทั้งหมดนะครับ อยู่ประมาณหมื่นหมื่นห้าพันเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับทำให้หมดเลย นะ โดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลย เชื้อเพลิงก็อยู่ประมาณวันละพันเจ็ดพันแปดนะครับ สำหรับเจ้าเจ็ดสิบ ลุยไปเรื่อยๆ โอ้โหรถมาจอดรอ จารย์กบตักไม่ทันแน่ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck เดี๋ยวดูลูกบอสักหน่อย นี่ครับเปิดใหม่เลย ยังเหลืออยู่ครับยังเหลือหน้าดินประมาณสัก สองร้อยเที่ยวได้อยู่ ก็ค่อนข้างจะ ใช้งานหนักครับ สี่ปีย่างเข้าสี่ปี สิ้นเดือนนี้น่าจะ เอาเอางี้สงกรานต์เนี่ยน่าจะหมื่นชั่วโมงพี่น้องสำหรับเจ้าเล็กพริกขี้หนู สี่ปีหมื่นชั่วโมงครับ จัดไป ลองคิดเอาเองแล้วกันครับ เอา จบปีกนกในตำนาน ร้อยหกห้าเกียร์บักเอฟเลย โอ้เจ้า เจ้าเกมมาแล้วครับ ไม่ไปไหนไปไหนไปด้วย เรียนจบมมปลายก็ ไม่ได้ เรียนขับรถอย่างเดียว ซื้อรถมาขับเลย มีลูกมีเมียมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วครับ สบายเลย นี่ก็พุโซ่ อยู่ช่างยาว มาประจำก็วิ่งประจำ วิ่งได้น้อยก็วิ่งวิ่งได้เยอะก็วิ่งครับไม่ไปไหน <laughs> จารย์กบก็ แอร์เย็นฉ่ำครับลุยไปเรื่อยๆ ที่หลอดไฟมันจะเอียงหลอดไฟก็แตกไปหลอดดวงหนึ่ง เก้าสิบห้าเออหกสิบห้าแรงม้านะพี่น้องสำหรับเจ้า เจ็ดสิบเนี่ยขีดแปดเล็กพริกขี้หนูหกสิบห้าแรงม้าวัดรอบเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที วงกีห้าฟันครับอยู่ประมาณศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตร ยอมรับว่า วงกีใหญ่ครับ เจ้าเล็กพริกขี้หนู บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็ก สามมุมเลย ใบแท็กสี่สิบห้าเซนเล็กๆนะครับ ไฮดรอลิกก็ใช้สามถัง เต็ม มีระบบคอมแทร็ก ระบบ จี พี เอส ติดตามทางดาวเทียม ก็ไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับไม่ต้องการรถใหญ่ รถใหญ่นั้นค่าใช้จ่ายสูงค่า จิปาถะนะ ขนาดคันเล็กก็ยัง ค่าใช้จ่ายก็ ถือว่า เติมน้ำมันสามแกลลอนนะครับสามสี่เดี๋ยวนี้เชื้อเพลิงก็แพงด้วยเนาะ โอ้ ร้อนจัดครับ มือขวายัง มือขวายังยังไม่ติดตั้งเอให้ ทนเอา นี่คันนี้ก็ใส่เอตัวนี้เรียบร้อยครับตัวนี้ซื้อมาแปดแสนกว่าแปดแสนสองมั้ง สี่ปีแล้วสี่อาจจะสี่ห้าปีแล้วครับนะ ร้อยเก้าห้าทนเหมือนกัน อ๋อ จัดเต็มครับ ดินก็ไม่แพงพี่น้องสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาท นายนาเอาไปยี่สิบเหลือสองสาม รถขุด รถขุดเก้าสิบนะครับ เจ้าของบ่อไปสิบบาท รถดำได้ร้อยสามสิบ ประมาณนี้ครับอ่ะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าปรึกษาได้ โอ้สิบเจ็ดนาทีพี่น้องเอ้ยหลายโพด สิโหลดวิดีโอซ่าได้ปะนี่ อีกขั้นเบิ้งเนาะอ่ะ เดี๋ยวตั้งวิดีโอสองฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ